เอาละครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับเกม สัประยุทธ์วิญญาจารย์นะครับผมก็วันนี้เป็นการแข่งศึกวิญญาจารย์ระดับสูงครับผม top 32 ของเซิร์ฟนะมาเจอกันเองครับผมซึ่งผมเจอกับสำนักตรงข้ามนะฮะซึ่งก็ไม่ได้เอ่ยชื่อแล้วกัน ก็ผมก็เตรียมตัวไว้ประมาณนี้นะฮะเพราะว่าเขาแบน ทีมผมไปนิดนึงนิดนึงผมก็ใช้ไปเลยก็ผมไปลอง test กับทีมเข้ามาหลายครั้งแล้วนะครับผมแพ้เขาหมดเลยฮะแพ้ราบเลย <coughs> มาดูกันว่าเวลาเล่นจริงจะเป็นยังไงนะ โอเคฮะ เจอของอู่ที่เขาเรียกเป็นทีมศึกพิษนะครับผมซึ่งผมแพ้เขาทุกตาอันนี้ผมก็พูดไปแล้วตอนต้นคลิป
火焰熊熊燃烧，凤凰穿云击，
หวังว่าจะรอดนะฮะ
火焰熊熊燃烧。
เขาน่าจะเปิดสตันนะครับผมดูจากท่าทางแล้ว
赤焰灼烧，
ตามที่ผมคาดไปเลยฮะ โอเคเราจะทำการบัฟ
七宝真言
คืนนะฮะ
必胜。
ขยายร่างเสียงใบนะครับผม
万劫不，你逃得掉吗？
มาศูนย์เล็ง turn มาหน่อย ถังค้อน
万刃
อมมาหน่อยหนึ่งครับผมถังค้อนผมไม่แรงนะฮะ ก็พอได้ยิ้มเท่าไหร่ ผมจะจัดการทางด้านหนิงเกานะฮะ โอ้โหอย่างแข็งครับผม
不需要技巧。
<coughs> ตัวปัญหานะหนิงเกาทำให้ทีมก็ถึกมากนะฮะซึ่งผมจะจัดการหนิงเฟิงจือที่เขาแข็งทุกตัวนะผม test หมดละ แล้วก็วิธีที่สุดคือวิธีทำอย่างเงี้ยผมนี่คือยังไม่ทำอะไรนะทีมผมเนี่ยจะไปอยู่ละ ผมเอาหงหมาแล้วกันนะ
流转吧，七宝光华。
อ๋อ บุ่มก่อนเลย เน้นครับผม
念心魔。
<coughs> ดูแล้วเราจะสู้ได้หรือเปล่าเขาเล็งที่แม่มังกรผมนะครับเพราะว่าเขารู้ว่า ตัวของมังผมอยู่ที่แม่มังกรนะ ไม่ใช่ตัวไหนไกลเลยเขามีทั้งแชร์ damage อย่างกูลงกูลงนะครับผมซัดไปก่อนเลยฮะ โอเคเขากลางนะครับผมมีวันตายแน่นอนครับ turn นี้เราตีไปฮะคือเราตีเขาไม่เข้านะแต่เขาเล่นเราจะหมดแล้วนะฮะ ผมคิดผิดแน่นอนเลยที่ผมไม่ใช้ skill burn ขาเขานะฮะ เดี๋ยวเขากลางโลกบ่อยนะครับผม
你的影子已经背叛了你。
ตีถึงปีหน้ามันจะตายหรือเปล่านะ เขายังโดนใบอยู่นะแต่หงหมาเขา turn หน้านี่คือเขาจะอัดผมแล้วนะ โอเคครับผมเขาเริ่มโดน burn นิดหน่อยแล้วแต่แม่มังกรผมมาอยู่ไม่ถึงแน่นอนนะฮะ <coughs> โอเค แล้วก็ผมไหนดูปูผม ขอให้ใบติดเยอะๆนะ
踏入深渊。
ออกไปหนึ่งตัวครับผม
我烧之之不灵
สตันมา ทีมผมนี่หัวกุดไปเยอะนะฮะ ใครดีเอาหัวอูแล้วกันนะ
把你变成焦炭。
โอ้โหแข่งทุกอนูครับผม <laughs> ตีไม่เข้า มาแล้วครับผม เขาน่าจะยังติดใบอยู่นะฮะหรือไม่เขาก็เล่นอยู่กับผมนะเนี่ยเขายังไม่รีบปิดผม เหมือนเขาพยายามโชว์ให้ดูว่าแบบเฮ้ย ทำยังไงก็ไม่ทางชนะนะเว้ย
以角之势，
<laughs> มางูเกาไปตั้ง โลแรดใหม่แล้ว
有种吗？
หิวอีกแล้วผมเลือดแทบไม่ลดนะแต่ก็หิวอัดแล้วนะฮะ
七宝光华，
<laughs> ซึ่งเขาพยายามไม่ฆ่าตัวอื่นผมนะฮะพยายามให้
你将被痛苦淹没。
แม่กรผมตายไปพร้อมๆกันครับผมโอเค
一往无前。
โอ้โหผมไม่รู้จะเอาตัวไหนนะฮะผมซัดไปก่อนแล้วกัน
龙火冲击！
โอ้โหนี่ตียังไม่ตายครับผมเอา
你的影子已经背叛了。凤凰穿云击。
โอเค โอ้โหไม่ติดเบิ้ลนะเพราะมันตายนะครับผม
这就是万劫不复。
ใบไปก่อนนะฮะ <coughs> จะเพิ่งให้เขาได้เอา skill ปิดเรานะครับผมเราต้องเลี้ยงให้แม่มังกรเราตายทีหลังนะ
七宝玲珑心，
เขายังโดนใบอยู่นะฮะแต่ผมรู้สึกว่าผมจะเลี้ยงไม่ได้ไม่นานละ
地灵的光华即将绽放。
โอเค ได้มาคืนนิดหน่อยนะครับผม
对付你不需要技巧。
โอ้โหตีไม่เข้าเลยนะฮะ ทีนี้
有虫小计。
ต้องเอาขูลงก่อนแล้วกันครับผม
把你变成焦炭。对付你不需要技巧，龙火冲击。对付你不需要技巧。
โอเคครับผมครั้งแรกผมชนะเข้าไปนะฮะ โอเคครับผม อีก1 นาทีผมจะทำการสู้เขาต่อนะฮะ เดี๋ยวเรา ไปวาบรอตอนที่เราสู้เขากับเขากันเลยนะ เอาละครับผม มารอบที่2กำลังจะเริ่มขึ้นนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะจัดทีมใหม่ยังไงนะผมก็คงจะเอาทีมเดิมลงครับผม ไม่ได้คิดจะเปลี่ยนทีมนะฮะ โอเค ก็ยังเป็นทีมนี้อยู่นะครับผม นี่ผมอยากเอาถังรับลงแทนทางด้านนี้มากเลยนะฮะว่าถังรับลงดีกว่า ถังคอนไม่ค่อยมีประโยชน์เลยนะ ผมจะเอาเม็ดเขาจะเอาผมจะเอาไปโดนมิกุจิใส่มันนะให้มันติดพิษนะ มาดูว่าเขาจะพอสู้ได้ไหมนี่เขายังเป็นทีมเดิมนะไม่ได้เปลี่ยนอะไร ส่วนทางผมเปลี่ยนตัวมานิดหนึ่ง
凤凰穿云击，
โอเค ขอเบิ้ลได้ไหมสักรอบนึง
熊熊燃烧。
赤焰灼烧，
รอบแรกผมดวงดีครับผมไม่ค่อยติด stun ครับผม
流转吧，
รอบนี้ผม
七宝光华。
stun ไปรอบนึงแล้วก็ buff หมูหายไปครับผมbuff เดียว
妖风
ปูเมืองนะครับปูเมือง โอเคครับผมผมโยน
机关不尽，
เมกุจิอัดไปเลย
克敌不休。
ไม่มีอะไรผมก็จะโยนอัดกูลงก่อนนะฮะ
机关不尽，克敌不休。
万古魂领域。
<coughs> รอบนี้เขาจริงจังกับการไล่อัดแม่มังกรผมเลยนะฮะมันก็รอบก่อนอีก ซึ่งเกมนี้มันเขาเอา Best of Three นะครับผมก็คือ Bo 3นะฮะก็คือเอาดีที่สุดใน3ครับผมถ้าผมชนะรอบนี้คือผมชนะเลย ข้อดีของเราคือเรามีอันนี้นะฮะ
你逃得掉吗？
โอเคถึงตาปู่เมืองเสินใบแล้วครับผม แต่ขอกดนะฮะเผื่อ
踏入深渊，
มันจะ โชว์มันจะแบบ
如此，
ช่วยเราได้เยอะ
当以雷霆还之。
เราต้องโยนไฟบนขาก่อนนะผมโอเคแม่มังกรละมานะ เราจะเริ่มซัดที่ใครดีเอาหงอูแล้วกันนะ
不需要技巧。
หงอูเลือดเด้งอีก
咆哮吧！
โอเคครับผมแล้วก็เล่นไปอย่างนี้นะฮะ เหมือนเดิมเลยโอเคครับตันไหมโอ้ไม่ตันนะครับผม โอเคครับผมหงหมาเราจะเอาไฟลงนะ
七宝真言，
ขอติด2รอบสักทีเถอะ อ้วนไอ้อ้วน
凤凰穿云击。
ปุ้มอีกรอบไหมโอ้โหอ้วนเอ้ยไม่แถมไม่พอไอ้ลูก เอาอุตส่าห์รักอุตส่าห์ห่วง รอบนี้น่าจะโดนนะ เดี๋ยวเอาตามึงตา ดูตาแรกแกว่าจะทำอะไรอยู่เกานะดูเขาจะใบ้เราหรือเปล่าไม่เคยจะทำอะไรนะฮะ ตอนนี้กำลังคิดนะผมว่าจะใช้ skill หรือจะ ulti อัดผมดีจะ buff หรือจะตี ตีครับผมเลือกที่จะตีนะฮะผมจะไปตีใส่ของหมานะผมจะแบนของหมาเขาไม่ให้เล่นนะผมพยายามนะ แต่ก็ไม่ใช่ว่า จะทำได้ดี โอ้โห แม่งก่อนผมเลือดเร็วกว่ารอบก่อนนะฮะเขาตั้งใจมากครับรอบนี้ครับ
如此，
ถ้าแม่งก่อนตายคือจบไปนะฮะ
当以雷霆还之。
ไม่มีอะไรเลย ของอู่เขาจะมานะครับผม
灼烧之之风云吧！
โอเค ขอ2รอบได้ไหมสักทีหนึ่ง โอ้ไม่ให้ฮะ2รอบขอไม่ให้นะครับผม จะใบให้ไม่ให้หงมาเขาเล่นเลยนะฮะ
劫无破。
ยังติดเผาไหม้อยู่นะฮะซึ่งมีความเสี่ยงสูงมากที่จะตายนะครับผม
力量在涌动。
เขาหิวแล้วนะฮะ
流转吧，七宝光华。
ไฟของหงหมาผมหายไปแล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้เลือดเขาก็กลับมาอยู่เท่าเดิมแล้วเพราะเขามีฮิวนะฮะ ผมขอโยนพิษ
机关不尽，
ต่อแล้วกัน
克敌不休。
地狱魍魉。
飞天神爪。
มันยังต้องการตีที่หงหมาครับผมไม่ให้หงหมาใช้ skill นะฮะ โอเคผมจะต้องเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยนะฮะ
咆哮吧！
โอ้ แม่มังกรผมมันจะตายนะฮะผมก็ อยู่ต้องลุ้นละ
流转吧，七宝光华。如此，
โอเค
当以雷霆还。
มีคนตายหนึ่งคนครับผมผมจะไม่เริ่มจอนิกพ่นซื้อก่อนนะ โอ้ไม่เข้าครับผม
机关不尽。
โอ้แย่ครับผมรอบนี้หงหมาเขาน่าจะหลุดจากการใบ้แล้วนะฮะแล้วทีนี้ผมก็กำลังจะโดนคืนนะแบบทีเดียวหายวุบเลย โอเคครับผมถึงขั้นแพ้นะฮะ แบบนี้
机关不尽，克敌不休，飞天神爪。
化为灰烬吧！
โอ้หงหมาสุดท้ายโอเคครับผมรอบที่2ผมแพ้เขานะฮะ <coughs> เดี๋ยวเราไปดูอีกรอบที่3ต่อเลย เกมที่3จะเริ่มในอีก1 นาทีครึ่งนะฮะเดี๋ยวเรามาลบชมกันในรอบที่3เลยครับผม เอาละครับผมสวัสดีครับผมมาพบกับเกมที่3ซึ่งผมก็คิดผิดที่จะเอาทางด้านทางรับลงนะฮะเพื่อจะไปโยนพิษไปเวิร์นเขานะฮะ เพราะว่าเขาแข็งมากก็สรุปว่าคิดผิดนะครับผมก็คงต้องเอาถังค้อนลงมาเดิมนะฮะ ว่าจะเป็นตัวใหม่ ผมกำลังคิดอยู่ว่าจะเอาใครลงฮะ โอ้ยผมน่าจะเอาถ้าผมทำเย่งหลิงมานี่ผมเล่นเขาได้สบายนะ เรื่องนี้ผมจะเอาสุยปิ้งเอ๋อลงแทน ถังรับนะครับผมจะแชร์เขานะฮะ ถังค้อนผมมันไม่แรงเลยข้อเสียของมันนะฮะ แต่ผมก็ต้องมี damage คอยทุบคอยเคาะเขานะ เดี๋ยวผมเอาสุยปิ้งเอ๋อลงดีกว่า damage ช้าช่างมันนะ <coughs> โอเคทีมเขาไม่ได้คิดอะไรมากนะเขาคงเอาชุดเดิมลงเหมือนเดิมตลอด ก็คงไม่ได้จะพลิกล็อกอะไรผมนะฮะ <coughs> ก็จะเป็นชุดเดิมของเขาผมก็เปลี่ยนทีมมา 2-3 ทีนะฮะก็ <laughs> หวังว่ารอบนี้ชนะเขานะ
熊熊
เปิดสัก2รอบถอยลุก
小爷我发威！
คืออ้วนผมอ่ะพอมา PVP แบบนี้อ่ะ ไม่รู้มันกลัวเฟสตรงข้ามหรือเปล่านะมัน แทบไม่ติดเลยนะผมไอการ
你的影子已经背叛了
ไอเบิ้ล2ทีนะ ครับเดี๋ยวมา
深渊。
ครับผมแล้วก็ เอาได้ไหมเรา แช่กันเลยก็ได้ครับผม
暴雪将至。
โอเค ตอนนี้หงหมาเขาผม หงหมาเขาจะโยนไฟมานะเอายังไม่โยนนะเขายังไม่โยน นี่เขาจะ มาเตะ หลงผมมานะผมหลงผมมา ผมเร่ง speed ทีมนิดหน่อย เล็งมองไปที่หงหมาก่อนนะครับผม
念心魔。
แล้วก็ เล็งครับผมเล็ง ตีที่หงหมาครั้งเดียวครับรอบนี้
火焰熊熊燃烧！
เบิร์นเลยครับผมรอบนี้ ขออัดเลยนะฮะ
雕虫小技。
ถ้าผมเอาตัวฮิวลงมานะผมมีตัวหนึ่งที่ผมชอบมากนะคือเย่หลิงหลิงอ่ะ ถ้าผมเอาเย่หลิงหลิงมานี่ผมว่าน่าจะกินขาดนะฮะ รู้สึกว่าถ้าเกิดผมกลางฟิวแล้วฮิวไปเรื่อยเนี่ยเขาน่าจะเอาอะไรผมไม่ลงนะ
熊熊燃烧！
ตายเถอะโอ้ไม่ตายนะผมโอ้อย่างซวยเลยเขาดึงเลือดคืนด้วย
不需要技巧。
万鬼摄
เดี๋ยวฝูเมิ่งเซินนี่เราจะเอาไปงัด เขานะฮะนี่ให้เขาไปไว้นะครับผมแล้วผมจะใส่โล่นะฮะ
这么轻易就被冻住了。
ซึ่งก็ได้ไม่แค่ไม่กี่ตัวนะครับผมแต่ก็ถือว่าได้ตัวหลักอยู่
力量在涌动。
ถือว่าโอเคครับผมเดี๋ยวเขาตีมาให้เขาติดน้ำแข็งนะ เอาของอู่ไปแล้วกันนะให้มันจบๆไปนะฮะ
我化神龙。
โอเคครับผม skill ผมก็เริ่มจะตามมาหลังจากนี้นะฮะ สัตว์ของอู่ไปเลย ตีไปครับผมเลือกไม่ได้นะฮะเพราะว่าอะไร เพราะว่าเราไม่มี damage ตีไปก็ไม่อะไรนะฮะเราก็เลือกตีไปมั่วๆนะครับผม ทีนี้ตัวหลักเราติดตันสิ เบิร์น ไม้เข้าไปครับผม
且不复。
หมูเก่านี่ตีไปก่อนแล้วกันเนาะ ตีไปทั่วฮะ มันแข็งทุกตัวไม่รู้จะเอาตัวไหนก่อน ตีไป แมงกรหนอ้วกแตกนะผมก้มหน้าอ้วกละ โอเคตัวกูปอเขาจะตีมานะฮะ
将被痛
ตีวงเบลเลอร์อันนี้ตีสตันด้วยทั้งทีมครับผม
淹没。
หัวสายกันหมดเลย ผมยังคงตีใบของหมาต่อนะฮะ โอเคเขายังค่อยๆต่อยผมเรื่อยๆนะฮะทางนี้มานะ โอ้ไม่มีบัฟเลยนะผมโอเคช่างมันฮะ เป็นเกมที่ยาวนานนะครับผมเพราะว่า ทีมคิดทั้งคู่นะฮะแล้วก็ ทีมผมเจอผมไม่ได้เล่นทีมถึกนะเขาเล่นทีมถึกแล้วผมก็เป็นทีมแบบทั่วๆไปเนาะ เรียกว่าทีม speed ก็ได้นะ
流转吧，七宝麒麟的光华
ปนมาหัวสั่น
即将绽放。
คราวนี้ ขอใบเขาต่อนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเขาได้เล่นเมื่อไหร่ก็เราแห้งแน่
你逃得掉吗？
再霜暴风雪。
เอาละรอบนี้หงหมาลูกพ่อขอแรงๆ
快小野我包围！
把你变成肉炭！
โอ้ไม่ตายนะครับผม โคตรน่าเสียดายอะ อะไรกัน Save the world มากนะครับผม
恒之心，
就是万劫不复。
雕虫小技。
ทีมเขานี่เหมือนยังไม่ได้ออกมาสู้เลยนะพูดง่ายๆคือทีมเขายังเลือดเต็มเปี้ยๆเลยนะ อ่ะผมอ่ะ
流转吧，七宝光华。
เอาหน่อยครับผม ขอติดเยอะๆหน่อยทั้งทีมเลยก็ดี
深渊。
ผมจะลองตีหัวกูลงเขาดีไหมเนี่ย
烈焰沸腾，
地狱魍魉，
七宝。
รอบนี้ถ้าไม่ปิดได้ไม่ได้สักตัวนี่คือหมดแล้วนะผมจะแพ้ทันทีเลยเพราะว่า
穿云击。
ผมสู้มาเยอะละ เนี่ยแม่ผมกอมจะตายแล้วด้วย เรียบร้อยครับผมทีมผมแพ้ละ เฮ้น่าเสียดายจริงๆ
这就是万劫不复，雕虫小技，一起冲撞！
ของหมาผมพอมาอยู่ในนี่มันไม่ค่อย โอเคครับผมอ่ะเดี๋ยวเข้าไปนะ <coughs> โอเคเกมที่3แล้วก็แพ้ครับผมก็คนที่ได้เข้ารอบต่อก็เป็น ฝ่ายตรงข้ามนะไม่ใช่ผม Embrace of T ก็น่าเสียดายนะ ผมกำลังคิดอยู่เลยถ้าเกิดผมเอาทางคอนลงมาเป็นยังไงแต่ทางคอนผมไม่แรงจริงๆนะผมลองมาหลายครั้งละ โอเคผมขอบคุณที่ รับชมผมชอบกดไลค์กดติดตามนะ และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อไป live stream ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ